สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับรายการคุยข่าวรอบโลกกับ วี โอ เอ ภาคภาษาไทยนะครับสำหรับวันพุธที่สองกันยายนตามเวลาในประเทศไทยนะครับวันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลอยู่กับคุณรัตพลอ่อนสนิทและคุณจำเริญตันสมบุญนะครับก็มีรายงานข่าวมากมายที่จะมาคุยกันนะครับรวมทั้งเรื่องของการเมืองอเมริกันที่กำลังใกล้เข้าสู่ศึกเลือกตั้งเต็มทีนะครับแล้วก็การระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยังเป็นข่าวเด่นเช่นเดิมนะครับส่งท้ายวันนี้ด้วยเรื่องของการหายใจอย่างถูกต้องนะครับคุณรัตพลจะมีเคล็ดลับการหายใจอย่างถูกต้องมาเสนอ เริ่มกันที่ข่าวการเมืองสหรัฐดีกว่านะครับอีกสองเดือนเท่านั้นก็จะถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีวันที่สามพฤศจิกายนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีการออกมาปะทะคารมกันระหว่างผู้ลงสมัครทั้งสองคนคือประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์และอดีตรองประธานาธิบดีโจไบเดนรวมทั้งเรื่องของความปลอดภัยในประเทศด้วยเรื่องของความรุนแรงที่เกิดขึ้นตามเมืองต่างๆนะครับโดยเฉพาะที่เมืองเคโนชารัฐวิสคอนซินซึ่งตอนนี้ก็ถือว่ามีการประท้วงมีความรุนแรงเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาวันนี้ประธานาธิบดีทรัมป์เดินทางลงพื้นที่เมืองเคโนชาใช่ไหมครับคุณรัตพล
ครับโดนัลด์ทรัมป์เดินทางเยือนเมืองแห่งนี้ในรัฐวิสคอนซินนะครับซึ่งที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็คือเป็นสถานที่เกิดเหตุยิงชายแอฟริกันอเมริกันโดยตำรวจจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะฮะและนำไปสู่การเดินขบวนประท้วง เมื่อเดินทางถึงเคโนชาเนี่ยประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ประกาศนะครับจัดสรรงบประมาณจากรัฐบาลกลาง สี่สิบสอง ล้านดอลลาร์ให้กับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ยกระดับความปลอดภัยในเมืองแห่งนี้ในรัฐวิสคอนซินด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับยังได้
ครับ
กล่าวถึง นโยบายที่จะช่วยธุรกิจท้องถิ่นในเมืองเคโนชาต้องบอกก่อนว่ารัฐวิสคอนซินเนี่ยเป็นรัฐสมรภูมินะฮะที่คาดว่าไบเดนกับทรัมป์เนี่ยจะแข่งขันกันอย่างคู่คี่
ครับ
วันนี้โดนัลด์ทรัมป์ก็เลย กล่าวนะครับว่าคณะทำงานของตนยินดีที่จะให้เงินช่วยเหลือเกือบ สี่ ล้านดอลลาร์แก่ธุรกิจท้องถิ่นในเมืองเคโนชาที่ได้รับผลกระทบจากความเสียหายที่เกิดเหตุประท้วงช่วงสัปดาห์ก่อนนะครับและให้งบช่วยเหลืออีก หนึ่ง ล้านดอลลาร์แก่หน่วยงานรักษากฎหมายในเมืองแห่งนี้นะครับ ในระหว่างการเดินทางเยือนในวันอังคารตามเวลาท้องถิ่นผู้นำสหรัฐก็ได้บอกกับผู้สื่อข่าวว่าตนนั้นไม่มีแผนที่จะพบกับครอบครัวของเจคอบเบลกซึ่งก็คือชายผิวดำที่ถูกยิงนะฮะเขาอายุ
ครับ
ยี่สิบเก้า ปี ถูกตำรวจยิงบาดเจ็บสาหัสและทำให้ประชาชนเนี่ยโกรธแค้นแล้วก็มีการประท้วงรุนแรงเกิดขึ้นนะครับ โดยให้เหตุผู้นำสหรัฐให้เหตุผลครับว่าครอบครัวของเจคอบเบลกนั้นต้องการให้มีทนายเข้าร่วมประชุมด้วยนะฮะ ขณะเดียวกันครับผู้นำสหรัฐก็ไม่ขอวิจารณ์กรณีที่
ครับ
คาย ลัตเทนเฮาส์ซึ่งเป็นวัยรุ่นผิวขาวอเมริกันที่อ้างว่าออกมาปกป้องธุรกิจในพื้นที่ในเคโนชาจากผลกระทบของการประท้วงและเขานั้นได้ถูกดำเนินคดีข้อหาความผิดอาญาห้าข้อหารวมถึงฆาตกรรมโดยมีการวางแผนล่วงหน้าและโดยเจตนานะฮะ จากการที่มีผู้เสียชีวิตสองรายแล้วก็บาดเจ็บอีกหนึ่งราย ผู้นำสหรัฐให้ความเห็นนะครับว่าชายผิวขาวผู้นี้นะครับถูกรุมทำร้ายอย่างรุนแรงและอาจจะถูกฆ่าตายได้ถ้าไม่ยิงใส่ผู้ชุมนุมประท้วงเสียก่อนนะครับโดยผู้นำสหรัฐพูดง่ายๆว่าเป็นการป้องกันตัวนะ นั่นก็เป็นเรื่องราวจากฮอตสปอตในเวลานี้ของอเมริกาครับคุณทรงพจน์
อือฮึ ครับ พูดถึงเรื่องของ ฮอตสปอต นะครับ พูดถึงการเลือกตั้งก็มีการจัดทำโพลหลายครั้งแล้วนะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งโพลล่าสุดคุณจำเริญตันสมบูรณ์จะมีรายงานนะครับ ว่าทำไมคะแนนนิยมของประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยตีตื้นขึ้นมาบ้างแล้วครับ
ก็ถ้าตอบคุณทรงพจน์ตรงๆก็คือเพราะว่ากลุ่มผู้ที่สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์อาจจะไม่ได้เปิดเผยความคิดหรือว่าอาจจะเปลี่ยนนะครับไม่มีเรื่องที่น่าสนใจในเรื่องนี้ว่าคะแนนสนับสนุนในตัวของรองประธานาธิบดีไบเดนโดยทั่วไปแล้วเนี่ยยังนำหน้าประธานาธิบดีทรัมป์อยู่ประมาณ แปดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลดลงมาเหลือ หกเปอร์เซ็นต์ แต่มีการไปสำรวจเนี่ยในขณะที่เสียงของ
ครับ
รองประธานาธิบดีไบเดนบอกว่ามีคะแนนนำโดยทั่วไปเนี่ยประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อืม
แต่ต่ออีกในคำถามหนึ่ง คนอเมริกันกว่าครึ่งเชื่อว่าประธานาธิบดีทรัมป์จะชนะ ก็เป็นความขัดแย้งกันอยู่ในตัว
อือฮึ
อืมอืม
นะแต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องของศาสตร์ของการทำโพลและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการทำโพลเนี่ย
ครับ
สิ่งที่สำคัญเนี่ยคือจะต้องเป็นโพลในรัฐซึ่งเราจะได้ยินได้ฟังกันบ่อยในช่วงสองเดือนที่เหลืออยู่ คือที่เขาเรียกว่า swing state battleground state รัฐที่เป็นสมรภูมิขับเคี่ยวช่วงชิงรัฐที่ยังไม่ได้อยู่ในกระเป๋าหรือว่าอยู่ในการควบคุมของพรรคใดพรรคหนึ่งโดยเฉพาะพูดง่ายๆว่ารัฐเหวี่ยงหรือ swing state เนี่ยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยมีโอกาสที่จะ
ครับ
ให้คะแนนกับผู้สมัครคนใดคนหนึ่งได้เนื่องจากว่าการเลือกตั้งในอเมริกาก็อย่างที่หลายท่านคงจะทราบไม่ได้อาศัยคะแนน popular vote หรือคะแนนดิบจากการลงคะแนนแต่เป็นคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งในแต่ละรัฐซึ่งตอนนี้เนี่ย คะแนนของคะแนนนิยมในตัวประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยตีตื้นขึ้นมาในสามรัฐนะครับซึ่งอยู่ในกลุ่มของ swing state ซึ่งใน swing state นี้ก็จะมีอยู่ประมาณ เจ็ดถึงแปด รัฐที่จะชี้ชะตากำหนดว่าใครจะได้เดินทางเข้าสู่ทำเนียบขาว สามรัฐที่ประธานาธิบดีทรัมป์เสียงตีตื้นขึ้นมานะครับก็คือเพนซิลเวเนียมิชิแกนกับวิสคอนซินอย่างที่คุณรัฐพลพูดถึงเมื่อกี้นี้ซึ่งเดิมทีเนี่ยสามรัฐเนี่ยเป็นรัฐที่พรรคเดโมแครตเคยได้เสียงอยู่แต่เมื่อสี่ปีที่แล้วประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยคว้าคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งจากรัฐนี้มาครองได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่าจริงๆการรณรงค์หาเสียงของผู้สมัครชิงตำแหน่งเนี่ยจะไม่ได้ไปทั้งห้าสิบรัฐเนี่ยแต่จะมามุ่งในประมาณถึง
อืมครับ
แปดถึงสิบ รัฐเท่านั้นเองที่ถือว่าเป็นรัฐที่จะ ชี้ชะตา ชี้เป็นชี้ตายนะครับที่จะผลักคะแนนของคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยให้ได้เกินสองร้อยเจ็ดสิบเสียง
ครับ
อ่าแล้วก็ได้เข้าสู่สภานั่นก็เป็นความคืบหน้าซึ่งแน่นอนจะมีคะแนน
ใช่
เรื่องของผลโพลหรืออะไรเนี่ยจะเปลี่ยนไปแน่นอนในช่วงเวลาประมาณสัก แปดถึงเก้า สัปดาห์ที่เหลืออยู่ครับคุณโสภครับ
ครับผม จากเรื่องของการเมืองการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐเราขยับมาที่เรื่องของโควิด สิบเก้า บ้างนะครับตอนนี้เนี่ยหลายๆเมืองหลายๆประเทศเราก็ได้ยินข่าวว่าเปิดประเทศนะครับแล้วก็เริ่มมีความผ่อนคลายในการล็อกดาวน์ต่างๆซึ่งทางอนามัยโลกวันนี้ก็ออกมาเตือนนะครับออกมาเตือนว่า อย่าหลอกตัวเองว่าภาวะการระบาดใหญ่เนี่ยสิ้นสุดลงแล้วแล้วก็บอกว่ายังมีเรื่องที่ต้องทำอีกมากนะครับซึ่งก็เป็นคำพูดของผู้อำนวยการใหญ่องค์การอนามัยโลกนายเทดรอส เกเบรเยซุสนั่นเองนะครับนอกจากนี้ก็ยังย้ำถึงสี่ปัจจัยสำคัญนะครับที่ทุกประเทศทุกเมืองเนี่ยจะต้องพิจารณาในการควบคุมการระบาดหนึ่งก็คือการห้ามรวมกลุ่มกันของคนหมู่มากโดยเฉพาะตามสนามกีฬาแล้วก็สถานบันเทิงต่างๆนะครับสองก็คือเพิ่มการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ในวงกว้างนะครับสามคือการวางระบบ tracing หรือว่าการระบบวางระบบติดตามผู้ที่ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงที่เป็นผู้ใกล้ชิด แล้วสี่ก็คือ การที่ยัง ใช้มาตรการการระวังที่เข้มงวดแล้วก็ปกป้องกลุ่มเสี่ยงก็คือผู้สูงอายุผู้ที่มีโรคประจำตัวแล้วก็กลุ่มคนที่เรียกว่าเป็น essential workers หรือว่าคนทำงานที่มีความจำเป็นในช่วงนี้นะครับ ก็เป็นสี่ข้อที่เราเคยได้ยินกันมาตลอดแต่ก็เป็นการเน้นย้ำอีกทีขององค์การอนามัยโลก นอกจากนี้นะครับซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ ทางเศรษฐกิจผลกระทบแล้วก็การการเข้ารับวัคซีนนะครับ World Economic Forum สอบถามความเห็นของกลุ่มตัวอย่าง สองหมื่น คนใน ยี่สิบเจ็ด ประเทศแล้วก็พบนะครับว่า เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มตัวอย่างเนี่ยบอกว่าพร้อมที่จะรับวัคซีนเมื่อพัฒนาสำเร็จเรียบร้อยแต่เมื่อดูเป็นรายประเทศที่น่าสนใจคือ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรจีนบอกว่าพร้อมที่จะรับวัคซีนแต่มีเพียง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของประชากรชาวรัสเซียที่บอกว่าจะรับวัคซีนคือประมาณแค่ครึ่งเดียวเท่านั้นเองนะฮะ ในขณะที่ชาวอเมริกันเนี่ย หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่าพร้อมที่จะรับวัคซีนดังนั้นเนี่ยอีกเกือบประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่ายังไม่ยังไม่ยังไม่รับวัคซีนนะครับข้อมูลล่าสุดนะครับจากจอห์น ฮอปกินส์บอกว่าผู้ติดเชื้อตอนนี้ทั่วโลกก็ มากกว่า ยี่สิบสี่ ล้านคนนะครับแล้วก็เสียชีวิตมากกว่า แปดแสนห้าหมื่น คน นั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดจากโควิด สิบเก้า นะครับ คราวนี้ก็มาที่ เรื่องของคำแนะนำของ นายแพทย์แอนโทนี ฟาวชีอีกแล้วนะครับซึ่งก็เป็น เจ้าหน้าที่ระดับสูงด้านสาธารณสุขของสหรัฐซึ่ง พูดถึง วันแรงงาน ของสหรัฐนะครับไม่ใช่วันแรงงานสากลวันแรงงานสหรัฐที่จะมาถึงในสุดสัปดาห์นี้คือวันที่ หก กันยายน วันวันจันทร์นี้นะฮะ ว่าอาจจะมีผลต่อการระบาดของโควิด สิบเก้า ในช่วงหลังจากนี้ไปจนถึงช่วงปลายปี เดี๋ยวเรื่องนี้ขอให้คุณจำเริญพูดถึงให้ฟังกันหน่อยครับ
ครับก็เป็นเจ้าหน้าที่ระดับ สูงด้านสาธารณสุขที่ออกมาเตือนนะครับหลายครั้งแล้วบอกว่า ความรับผิดชอบส่วนบุคคลของคนอเมริกันเนี่ยจะมีส่วนสำคัญในการกำหนดทิศทาง ว่าการระบาดเนี่ยจะเพิ่มขึ้นหรือว่าจะทรงตัวหรือจะลดลงในช่วงปลายปีเพราะว่าก็มีคำเตือนอยู่แล้วว่าเมื่อหน้าหนาวเข้ามาเนี่ย อาจจะมีโอกาสของการระบาดซ้ำสองเพิ่มเติมควบคู่ไปกับโรคไข้หวัดซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาซับซ้อนขึ้นมาได้ ช่วงวันหยุด วันผู้ใช้แรงงานในสหรัฐก็ถือเป็นสัญลักษณ์ของการสิ้นสุดของฤดูร้อนนะครับครอบครัวก็ไปเที่ยวกันมีปิกนิกก็ถือว่าเป็นการโบกมืออำลาฤดูร้อนนายแพทย์ฟาวชีก็เตือนว่าควรจะระวังอย่าไปรวมกลุ่มคนหมู่มากจะเป็นการปิกนิกหรือการไปเที่ยวต่างๆแล้วก็เตือนนะครับอย่างที่คุณทรงพจน์ว่าว่า พฤติกรรมความรับผิดชอบส่วนบุคคลเนี่ยจะมีส่วนกำหนดว่าสังคมจะเป็นอย่างไร
ครับ
ในช่วง สองสาม เดือนที่จะมาถึง อีกด้านหนึ่งนายแพทย์ฟาวชีเนี่ยต้องออกมาแก้ความเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคเนี่ยก็คล้ายๆว่าเผยแพร่ตัวเลขบอกว่า ในบรรดาผู้เสียชีวิตจากโควิด สิบเก้า ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนเนี่ย ส่วนหนึ่งคือส่วนใหญ่เลยเนี่ยประมาณแสนกว่าคนเนี่ยมีสาเหตุการเสียชีวิต คู่เคียงกันไปคือโควิด สิบเก้า แล้วก็อาจจะมีเบาหวานโรคหัวใจอย่างอื่นมานะครับแล้วก็มีอีกส่วนน้อยประมาณไม่ถึงหมื่นคนเท่านั้นที่สาเหตุการตายก็คือโควิด สิบเก้า โดยตรง แต่ว่านายแพทย์ฟาวชีรวมทั้งผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์อื่นๆบอกว่าอันเนี้ยเป็นความเข้าใจผิดแล้วก็มีหลายฝ่ายนะครับที่ออกมาแล้วก็อาศัยตัวเลขอันนี้แล้วก็มาบอกว่าเห็นไหมเชื้อโควิด สิบเก้า มันได้ร้ายแรงอย่างที่คิดนายแพทย์ฟาวชีก็บอกเรื่องนี้อย่าเข้าใจผิด การที่ระบุสาเหตุ ประการที่สองของการเสียชีวิตอย่างอื่นเนี่ยเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของทางการแพทย์
อือฮึ
ครับ
ซึ่งแพทย์ก็ออกมาอธิบายแล้วก็บอกว่าจำนวนตัวเลขเต็มๆแสนกว่าคนแสนแปดหมื่นกว่าคนที่เสียชีวิตทั้งหมดเนี่ย เป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่เกี่ยวเนื่องกับโควิด สิบเก้าทั้งสิ้นเลย
อืม ครับ
นะครับ อีกอันหนึ่งก็เป็นเรื่องของวิธีคิดในเรื่องของการจัดสรรวัคซีน
ครับ
ในสหรัฐถ้าเผื่อว่าวัคซีนที่ผ่านการทดลองขั้นสุดท้าย เนี่ยได้รับการยืนยันว่าได้ผลและก็ปลอดภัย ก็รอยเตอร์รายงานนะครับว่าสถาบันด้านวิทยาศาสตร์วิศวกรรมศาสตร์และแพทยศาสตร์แห่งชาติสหรัฐเนี่ยได้จัดทำร่างข้อเสนอแนวทางปฏิบัติว่าถ้าวัคซีนได้มาแล้วเนี่ยจะแจกจ่ายให้กับกลุ่มคนอย่างไรนะครับ แน่นอน กลุ่มแรกที่จะอยู่ในข่ายที่จะได้เนี่ยคือกลุ่มคนที่มีพื้นฐานความเสี่ยงทางสุขภาพอยู่มีโรค หรือว่าสุขภาพอยู่ที่จะทำให้ติดแล้วก็เสียชีวิตได้ง่ายคนกลุ่มนี้มีอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่จำกัดเฉพาะคนชราทุกกลุ่มอายุที่มีปัญหา ด้านสุขภาพเป็นพื้นฐาน กลุ่มที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงอื่นๆไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานหรือว่าสภาพทางสังคมหรือว่าการใช้ชีวิตเช่นครูผู้สูงอายุคนพิการคนไร้บ้านนักโทษ รวมทั้งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลคนเหล่านี้
อืมครับ
เป็นกลุ่มที่สองที่จะได้รับวัคซีนนี้เพราะถือว่าเป็นกลุ่ม
อือฮึ
อืม
ที่ เรียกว่าเป็นอยู่ในชายขอบของสังคมและมีความเสี่ยงมากนะครับ กลุ่มที่สามจะเป็นกลุ่มคนทั่วไป คนวัยหนุ่มสาวเด็กผู้ที่งานอาชีพถูกจัดว่ามีความสำคัญจะเป็นกลุ่มที่สามนะครับสามกลุ่มนี้เนี่ยรวมกันแล้วเนี่ยประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่สี่เหลืออีกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ คือเป็นกลุ่มอื่นๆทั้งหมด <laughs> ที่ไม่รวมอยู่ในสามกลุ่มนี้นะครับที่จะได้วัคซีนเป็นกลุ่มสุดท้ายเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูแล้วกันนะว่าคุณทรงพจน์คุณรัฐพลว่าตัวเองอยู่ในกลุ่มไหนแล้วก็จะได้คำนวณได้ถูกว่าถ้าวัคซีนเนี่ยพร้อมจะใช้เข้ามาแล้วเนี่ยเรา จะมีโอกาสได้วัคซีนแล้วก็จะกลับไปใช้ชีวิตเป็น old normal ได้เมื่อไหร่หรือว่ายังจะต้อง new normal ต่อไปนะคุณทรงพจน์นะ
อืม
กลุ่มที่ กลุ่มที่สี่นี่กลุ่มอื่นๆใช่ไหม
กลุ่มอื่นๆทั้งหมดที่เหลืออยู่ครับ
โอ้โห สงสัยจะอยู่ในกลุ่มนั้นแหละฮะ ครับ นั่นก็เป็นเรื่องของวัคซีนที่กำลังพูดถึงว่ากลุ่มไหนที่มีโอกาสที่ได้รับก่อนรับ ทีหลังนะฮะ แต่ว่าถ้าพูดถึงวิธีที่จะส่งวัคซีนวิธีนี้อาจจะเป็นวิธีหนึ่งนะครับ เพราะว่ารัฐบาลอเมริกันเนี่ยเพิ่งอนุมัติ ให้บริษัทเทคโนโลยี Amazon หรือว่าบริษัท e-commerce ที่เราสั่งซื้อของกันเนี่ยนะฮะสามารถใช้โดรนส่งของตามบ้านได้แล้ว นะครับ อันนี้เป็นบริษัทที่สามที่สำนักงานควบคุมการบินของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือว่า เอฟ เอ เอ เนี่ยอนุมัติให้ใช้โดรนได้นะครับ ก็ถือว่าเข้ากับยุคสมัย เพราะว่าตอนนี้นี่ไม่ว่าทางทั้ง คนสั่งของเอง หรือว่าคนที่ส่งก็คงจะกลัวการที่จะต้องมีการ ติดต่อสัมผัสกันนะครับ โดรนก็ถือว่าเป็นทางออกทางหนึ่ง
อือฮึ
ก่อนหน้านี้มีสองบริษัทเท่านั้นนะครับที่ได้รับอนุมัติจาก เอฟ เอ เอ ก็คือ ยู พี เอส ซึ่งเป็นบริษัทส่งของโดยตรง กับ Google นะครับ ซึ่งก็ยังไม่มีการใช้ออกมาจริงๆนะครับ ก็ยังต้องมีการทดสอบอะไรกันหลายๆอย่างนะครับ ทาง Amazon ประกาศข่าวนี้แต่ก็บอกเองว่ายังต้องมีการทดสอบเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถใช้ได้ในทุกๆกรณีนะครับ เมื่อปีที่แล้ว Amazon เพิ่งเปิดตัวโดรนเป็นโดรนแบบควบคุมตัวเองอัตโนมัติ ไม่ต้องมีคนที่คอยควบคุมเหมือนกับโดรนที่เราเล่นกันทั่วไปนะฮะ มีใช้พลังงานไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บรรทุกสิ่งของได้ประมาณ สองจุดสอง กิโลกรัม ก็ถือว่าบรรทุกได้ค่อนข้างหนัก ส่งสินค้าได้ในเวลาเพียง สามสิบ นาที หลังจากที่เราออเดอร์สินค้าไปแล้ว บางอย่างเนี่ยสามารถส่งได้เร็วขนาดนั้น ทาง Amazon เขาบอกอย่างนั้นนะครับ โดยใช้วิธีหย่อนลงไปในสวนหลังบ้านของลูกค้า สั่งแล้วก็หย่อนลงไปเลยใครไม่มีสวนหลังบ้านก็อาจจะไปตกอยู่บนหลังคาอะไรอย่างนี้ก็
อืม
ก็ ก็ไม่แน่ใจนะครับ
อืม
โดยทางเจฟเบโซสนะครับเขาเคยบอกไว้ว่า เขาเขาเคยบอกไว้เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันสิบสาม คือประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วบอกว่า Amazon จะใช้โดรนส่งสินค้าให้ได้เนี่ยภายใน ห้า ปี แต่ตอนนี้เนี่ยล่วงมา เจ็ด ปีแล้วนะครับ แต่ อย่างหนึ่งอุปสรรคก็คือเรื่องของการขออนุญาตต่างๆกับรัฐบาลกลางสหรัฐเนี่ยแหละครับ แต่ล่าสุดการที่ได้รับอนุมัติจาก เอฟ เอ เอ ก็ถือว่าเป็นก้าวสำคัญของ Amazon ดังนั้นเนี่ยอีกไม่นานเราคงจะได้เห็นโดรนส่งของตามบ้าน ซึ่งอาจจะเริ่มด้วยการส่งวัคซีนมาให้กับ เราๆท่านๆก็เป็นได้นะครับ ส่งท้ายกันวันนี้นะครับ วันนี้เป็นเรื่องของ การทำจิตใจให้สงบว่าอย่างนั้น คุณรัตพลอ่อนสนิทจะมาพูดถึงเรื่องของลมหายใจว่ามีอิทธิพลอย่างไรนะครับ
ครับช่วงนี้ก็มีเรื่องกังวลด้านสุขภาพเศรษฐกิจอะไรต่างๆการทำใจให้สงบก็สำคัญนะฮะ ดังนั้นเนี่ยแต่ละวันที่คนเราหายใจ วันละ สองหมื่น ครั้งนะคุณ
อืม
มันอาจจะบ่อยเกิน เกินไปจนคนเริ่มคิดว่าการหายใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มองข้ามได้นะเหมือนอากาศใช่ไหมแต่ปรากฏว่าหมอเขาบอกว่าการหายใจเนี่ยมีผลต่อสุขภาพอย่างมากเน้นนะฮะว่าหายใจลึกและให้สุดเนี่ยจะช่วยทำให้
ครับ
ร่างกายของเราเนี่ยขับออกซิเจนแล้วก็โทษขับคาร์บอนไดออกไซด์แล้วก็รับออกซิเจนได้อย่างเต็มที่ แล้วก็กล้ามเนื้อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหายใจเนี่ยได้ทำงานเพราะว่ากล้ามเนื้อในระบบทางเดินหายใจเนี่ยเป็นกล้ามเนื้อที่เราใช้ทุกวัน
ครับ
ทั้งวันจนกว่าเราจะสิ้นลมนี่คือ literally แบบจนกว่าจะลมหมดลมในกล้ามเนื้อเหล่านี้ก็จะไม่ใช้
อืม
ดังนั้นเนี่ย กล้ามเนื้อที่ถูกใช้งานออกกำลังอยู่บ่อยๆและเป็นกล้ามเนื้อสำคัญเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายเนี่ย แข็งแรงแล้วก็ช่วยให้คลายเครียดได้นะลดความดันโลหิตได้ในทางตรงข้ามถ้าคุณหายใจแค่ตื้นๆ หรือว่าหายใจแค่อกนะฮะหน้าท้องด้านล่างของคุณเนี่ยไม่ไม่พองไม่ป่องขึ้นมาเนี่ยเขาเรียกว่า
อือฮึ
shallow breathing หรือว่า
ครับ
chest breathing จะทำให้อ่ากระบังลมด้านล่างของคุณเนี่ยทำงานน้อยๆลงแล้วก็ปอดของคุณเนี่ยเขาบอกว่ามีอากาศเก่าๆติดค้างอยู่นะศักยภาพในการหายใจถ้าทำต่อถ้ามีนิสัยของการหายใจตื้นเนี่ยศักยภาพของการหายใจเนี่ยก็จะลดลงนะ
อืม ครับ
แถมนะฮะการหายใจแบบนี้จึงทำจะทำให้คุณรู้สึกกังวลแล้วก็กระวนกระวายใจได้นะฮะ
อืม
เพราะว่าจึงแนะนำวิธีการบริหารหลายคนคงจะที่คุ้นเคยกับเรื่องการนั่งสมาธิคิดว่าคงเคยได้ยินคือหาพื้นที่ที่สำหรับนั่งหรือนอนนะแล้วก็ใช้มือเนี่ยจับไปที่ซี่โครง หายใจลึกๆเข้าไปนะฮะรู้สึกได้ว่ามือเนี่ยพองขึ้นนะตามที่หน้าท้องเราพองขึ้นแล้วก็หายใจออกให้สุดอย่างนั้นไปนะฮะเขาบอกว่าวิธีนี้ทำไปเรื่อยๆจะทำให้เกิดนิสัยขึ้นมา
อืม
แล้วนอกจากนั้นสิ่งที่จะฝากส่งท้ายก็คือว่า ถ้าเราเริ่มหายใจผิดปกติเนี่ย นอกจากจะเป็นสัญญาณของความวิตกกังวลแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณของการผิดปกติหรือว่าเป็นโรคต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นในร่างกายคุณด้วยต้องรีบไปปรึกษาแพทย์นะนั่นก็เป็นข้อคิดเรื่องการหายใจที่ไม่ควรมองข้าม
ครับน่ะอันนี้ก็คนที่ปฏิบัตินั่งสมาธิต่างๆก็คงจะรู้ประโยชน์ของการฝึกลมหายใจกันมา พอสมควรนะครับก็ได้ยินชัดเจนจากคุณรัฐพลอีกทีก็ส่งท้ายกันไปเลยนะครับสำหรับการคุยข่าวในวันนี้วันนี้ผมทรงพจน์สุภาผลพร้อมด้วยคุณรัฐพลและคุณจำเริญต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ